สวัสดีค่ะ แฟนรายการทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สองฝนเรดิโอค่ะ วันนี้ยังคงอยู่กับ ดีเจอ้อยเช่นเคยนะคะ กับเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ฟังกันทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กำลังรับฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ อยู่ในขณะนี้ค่ะ ช่วงวันศุกร์นะคะ ในสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่ของทุกๆเดือน เรามีข่าวคราวความเคลื่อนไหว ต่างๆจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ และก็จากทั่วทั้งประเทศนี่แหละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังนะคะ มานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะไม่แน่ใจนะคะ ศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์นี้ค่ะ คุณผู้ฟังเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ ที่เรื่องราวของ ที่พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะคะ ถามถึงนะคะ นั่นก็คือเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่ม แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งครม.เห็นชอบเติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่ม แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนเลยทีเดียวค่ะ โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของรัฐบาลอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะคุณผู้ฟัง ก็ได้อนุมัติเพิ่มวงเงินสวัสดิการให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งจะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน สิบสามล้านสี่แสนคน เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางสูงและได้รับผลกระทบโดยตรงจากสภาพเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มชะลอตัวทางนี้ค่ะผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับวงเงินเพิ่มอีกจำนวน แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา สอง เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สอง เดือนค่ะ ได้รับวงเงินเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคน ว้าว นี่เป็นไงคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งจากวงเงินเดิมที่ได้รับนะคะจำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน รวมเป็นวงเงินเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ยอดเงินคงเหลือของโครงการในแต่ละเดือนค่ะ จะไม่ทบนะคะ ไปยังเดือนถัดไปค่ะ คุณผู้ฟัง โครงการดังกล่าวนะคะ ใช้จ่ายเงินจากงบกลาง รายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินนะคะ หรือว่าจำเป็นจำนวน สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะ นอกจากจะช่วยลดภาระค่าครองชีพแก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ยังช่วยเพิ่มกำลังซื้อเป็นการเพิ่มยอดขายนะคะกับร้านธงฟ้าราคาประหยัดและร้านอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการช่วยเพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจและก็คาดว่าส่งผลให้ จี ดี พี ขยายตัวเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถึง ศูนย์จุดศูนย์แปด ต่อปีนะคะ ซึ่งรายละเอียดนะคะ ของเรื่องนี้ค่ะ โดยวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคุณผู้ฟัง นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติค่ะ เห็นชอบโครงการเพิ่มวงเงินสวัสดิการให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่คณะกรรมการประชารัฐนะคะ สวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม กระทรวงการคลังเสนอโครงการเพิ่มวงเงินดังกล่าวนะคะ ก็มีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาค่าครองชีพ และจัดประชารัฐสวัสดิการเพิ่มเติมค่ะ เป็นการชั่วคราวให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคนนะคะ หรือว่า สิบสามล้านสี่แสนคนนั่นแหละ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางสูง และได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีแนวโน้มชะลอตัวโดยก็จะเป็นการบรรเทาภาระค่าครองชีพนะคะ ของผู้มีบัตรรวมถึงช่วยเพิ่มกำลังซื้อและเพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะคะ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้เกิดการบริโภคการผลิตและการลงทุนเพิ่มขึ้นเป็นลูกโซ่นะคะ ทำให้อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจโดยรวมเช่นกันค่ะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายค่ะคุณผู้ฟังคะ กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงการคลังณวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนไม่เกิน สิบสามจุดสี่ ล้านคนนะคะ หรือว่า สิบสามล้านสี่แสนคนนั่นแหละ ทั้งนี้ค่ะ กรณีที่รัฐบาลนะคะ จะดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะต่อไปนะคะ ควรพิจารณาดำเนินการโดยไม่รวมผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเพิ่มวงเงินข้างต้นนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนของกลุ่มเป้าหมายนั่นเองค่ะ มาดูในเรื่องของวิธีดำเนินการกันหน่อยคุณผู้ฟัง วิธีการดำเนินการกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนะคะช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาวัตถุดิบนะคะเพื่อเกษตรกรจากร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัดนะคะเศรษฐกิจท้องถิ่นและร้านอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดโดยผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจะได้รับวงเงินเพิ่มอีกจำนวนแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะคะโดยเพิ่มเติมจากวงเงินที่ได้รับเดิมนะคะจำนวนสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสองเดือนค่ะโดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะคุณผู้ฟังกรณีที่มีวงเงินคงเหลือในเดือนใดก็ตามค่ะจะไม่มีการสะสมในเดือนถัดไปนะคะรวมแล้วนะคะก็ได้รับเพิ่มเติมนะคะจากเดิมสองเดือนนะคะทั้งสิ้นเนี่ยก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการนั่นเองค่ะระยะเวลาดำเนินการคุณผู้ฟังพูดถึงเรื่องระยะดำเนินการสองเดือนเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบประมาณนะคะขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบประมาณกลางนะคะรายการเงินสำรองจ่ายในส่วนของกรณีฉุกเฉินนะคะหรือจำเป็นเนี่ยจำนวน สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะโดยจัดสรรให้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังสำหรับกองทุนนะคะซึ่งโครงการเพิ่มวงเงินโดยขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลางนะคะรายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะจะทำให้ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นสวัสดิการที่ผู้มีบัตรพึงพอใจและมีการใช้ประโยชน์เกือบเต็มวงเงินเลยทีเดียวโดยการเพิ่มวงเงินดังกล่าวนะคะจะทำให้ผู้มีบัตรมีกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นด้วยและก็จะเป็นการเพิ่มยอดขายนะคะกับร้านธงฟ้าราคาประหยัดและร้านอื่นๆที่ผู้มีบัตรนะคะไปใช้จ่ายเนี่ยซึ่งคาดว่าจะส่งผลให้เกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นประโยชน์นะคะต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจของประเทศโดยรวม ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ฟังคาดว่าการดำเนินโครงการเพิ่มวงเงินนะคะก็จะส่งผลให้ จี ดี พี เนี่ยขยายตัวเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถึง ศูนย์จุดศูนย์แปด ต่อปี เมื่อเทียบนะคะกับกรณีที่ไม่มีโครงการและเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ที่มีบัตรนั่นเองค่ะซึ่งแนวทางนะคะในการสื่อสารก็จะมีการนำเสนอในที่ประชุมครม.อนุวัติอนุมัตินะคะในการเพิ่มวงเงินแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และก็สองเดือนก็คือเดือนพฤศจิกายนนี่แหละถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนรวมแล้วนะคะก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนนั่นเองโดยเพิ่มเติมนะคะจากวงเงินที่ได้รับจำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนก็จะมีผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ สิบสามล้านสี่แสนคนและก็จะมีการนำเสนอประโยชน์ของการเพิ่มวงเงินนะคะแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนอกจากนี้ค่ะก็จะเป็นการช่วยลดภาระค่าครองชีพเพิ่มยอดซื้อและยอดจำหน่ายสินค้าแก่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจโดยรัฐบาลนะคะก็คาดว่าจะส่งผลให้ จี ดี พี ขยายตัวเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถึง ศูนย์จุดศูนย์แปด ต่อปี นอกจากนี้ก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะคะให้ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามล้านสี่แสนคนเตรียมรับเงินเพิ่ม แปดร้อยห้าสิบ บาทในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะกับการเติมเงินนะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่ม แปดร้อยห้าสิบ บาท สองเดือนติดต่อกันคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับพวกเราทุกๆท่านเลย ไม่ใช่พวกเราสิเนาะ ก็เรียกว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ฟังคะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อยค่ะเป็นอีกหนึ่งข่าวนะคะที่เราอยากจะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ฟังนะคะได้รับฟังกันค่ะนั่นก็คือเรื่องราวของครม.ขยายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนะคะสายสีแดงม่วงอีกสองเดือนถึงสามสิบพฤศจิกายนหกแปดค่ะเพื่อบรรเทาค่าครองชีพนั่นเองโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีมติเห็นชอบการทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งกำหนดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงสีม่วงนะคะในอัตรา ยี่สิบ บาทตลอดสายโดยให้ขยายเวลาเสร็จสิ้นนะคะหรือว่าสิ้นสุดเนี่ยจากเดิมก็คือวันที่สามสิบกันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคุณผู้ฟังให้ออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ นอกจากนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมจัดทำแนวทางแก้ไขปัญหาที่เป็นระบบยั่งยืนนะคะเพื่อบรรเทาค่าครองชีพของประชาชนโดยไม่เพิ่มภาระทางการคลังพร้อมนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งนะคะในสองเดือนค่ะคุณผู้ฟังซึ่งรายละเอียดนะคะก็คือเรื่องนี้ค่ะรัฐบาลก็ได้แถลงนะคะนโยบายต่อที่ประชุมสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะรัฐบาลก็ได้กำหนดนโยบายสำคัญนะคะที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประเทศเพื่อคืนความเชื่อมั่นและความสุขให้กับพี่น้องคนไทยโดยในด้านเศรษฐกิจนะคะก็จะมีการสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในชีวิตประจำวันนะคะอาทิค่าพลังงานค่าน้ำดื่มสะอาดนะคะค่าโดยสารค่าผ่านทางเพื่อให้มีกำลังในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะคะโดยขณะนี้ค่ะกรมการขนส่งทางรางและสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรนะคะก็อยู่ระหว่างเร่งผลักดันกฎหมายร่างพระราชบัญญัติการขนส่งนะคะ ทางรางนี่แหละ แล้วก็ร่างพระราชบัญญัติ ตั๋วร่วมนะคะซึ่งประกาศใช้โดยเร็วเพื่อเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการดำเนินมาตรการลดค่าโดยสารระบบขนส่งมวลชนทางรางให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองในการนี้ค่ะคุณผู้ฟัง กระทรวงคมนาคมนะคะก็เห็นควรให้มีการดำเนินมาตรการอัตราโดยสารสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสายตามนโยบายรัฐบาลนะคะสำหรับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงสายนครวิถีกรุงเทพอภิวัฒน์ตลิ่งชันและสายธานีรัตยากรุงเทพอภิวัฒน์รังสิตของการรถไฟแห่งประเทศไทยและรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมนะคะหรือว่าสายสีม่วงของการไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนะคะคุณผู้ฟังที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนค่ะซึ่งในเรื่องนี้เองนะคะคุณผู้ฟังคณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอก็คือ หนึ่ง ค่ะทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้านะคะ สูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสายตามนโยบายรัฐบาลระยะที่สองนะคะ โดยทบทวนมติดังกล่าว ซึ่งก็ระบุนะคะว่าให้ทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องมาตรการอัตราค่าโดยสารสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสายตามนโยบายรัฐบาล สำหรับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงค่ะคุณผู้ฟัง สายนครวิถีกรุงเทพอภิวัฒน์ตลิ่งชัน และสายธานีรัตยากรุงเทพอภิวัฒน์รังสิตนะคะ ของการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย และรถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัชธรรมสายสีม่วงเนี่ยของการไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยจากเดิม สิ้นสุดมาตรการนะคะวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นสิ้นสุดมาตรการนะคะในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการดำเนินมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสายตามนโยบายรัฐบาลระยะที่สองค่ะเมื่อร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางและพระราชบัญญัติตั๋วร่วมแล้วนะคะจะมีการประกาศใช้เพื่อรองรับการดำเนินงานที่เหมาะสมและชัดเจนนะคะให้กับกระทรวงคมนาคมรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะให้กระทรวงคมนาคมนะคะประเมินผลการดำเนินมาตรการโดยพิจารณาจากปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะอาทิปริมาณผู้โดยสารและรายได้นะคะซึ่งส่งผลต่อภาระ การชดเชยจากภาครัฐและคำนึงถึงความสะดวกสบายนะคะในการเดินทางและการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาและการดำเนินมาตรการดังกล่าวต่อไปด้วย โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้กล่าวนะคะ คุณผู้ฟังว่านายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมไปดำเนินการหาวิธีแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเพื่อลดภาระประชาชนและไม่เป็นภาระกับภาครัฐ หาวิธีเหมาะสมและจะนำเสนอเข้าครม.ใหม่อีกครั้งภายในสองเดือนนี้เองค่ะ และก็แนวทางในการสื่อสารคุณผู้ฟังก็จะมีการนำเสนอคณะ รัฐมนตรีนะคะขยายมาตรการอัตราค่าโดยสารสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสายตามนโยบายรัฐบาลอีก สอง เดือนสำหรับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะคะสายนครวิถีกรุงเทพอภิวัฒน์ตลิ่งชันและสายธานีรัตยากรุงเทพอภิวัฒน์รังสิตสายฉลองรัชธรรมสายสีม่วงนะคะถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะนอกจากนี้ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงสีม่วงยังจ่ายค่าโดยสารในราคา ยี่สิบ บาทตลอดสายเช่นเดิมไม่ต้องจ่ายเพิ่มถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเพื่อบรรเทาค่าครองชีพและให้ประชาชนนี่แหละหันมาใช้บริการรถสาธารณะเพิ่มมากขึ้นค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ฟังคะในเรื่องของข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวหรือไกลตัวค่ะทีมข่าวของเรานะคะทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ก็จะนำมาฝากลูกเพจทุกๆท่านกันเป็นเรื่องราวของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็รถไฟนะคะสายต่างๆนะคะที่จะมีส่วนลดให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านกันเอาเลยค่ะช่วงนี้พักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วไปฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันต่อค่ะทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สองฝนเรดิโอค่ะ